Welcome to Sirindhorn Dam.
ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนสิรินธรเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องทางอีสานโซนสองและก็พี่น้องสมาชิกทั่วประเทศไทยเด้อมื้อนี้มาเบิงสถานที่จัดค่ายในช่วงโควิดนะคะ ซึ่งเราต้องทิ้งระยะห่างจำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องใช้สถานที่แห่งนี้ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่เอ่อโล่งนะคะ แล้วก็ปลอดโปร่งนะคะสิบ่มีการเอ่อติดเชื้อได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เราสามารถทิ้งระยะห่างต่อกันได้นะคะ ปลอดภัยนะอีสานของเราเนาะค่ะเยาวชนนะคะ แนมไปทางนู้นนะคะเป็นป่าต้นสาดนะคะ อันนี้ก็จะกางเต็นท์ได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดี นี่ก็มีแสงแดดนะคะ ลงมาก็มีโฮมมีต้นไม้มองไปริมน้ำเขื่อนนะคะ ตรงนี้สามารถเทศเป็นเอ่อเอาเต็นท์มากางกะกะเฮ็ดเป็นห้องประชุมได้นะคะ แล้วก็แนมลงไปน้ำน้ำเขื่อนนะคะอาจารย์ กระโดดลงอาบน้ำโดดผู้หญิงก็เอาเอ่อผ้าเช็ดโตมาเอาผ้าถุงมานะคะ
ไปเดินไปเดินไป
เอาไปไกลๆนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ยามกลางคืนเนี่ยถ้าเฮากางเต็นท์นอนเนี่ย บรรยากาศมันสิดีมากสมกับเขาข่ายนะคะ ก็คือเอ่อบรรยากาศมันสิเย็นกลางคืนเพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำแม่นว่าอาจารย์เอ็มก็เลยอยากให้พี่น้องเอ่อให้พี่น้องนะคะ อีสานโซนสองของเฮาเนี่ยเอ่อเชิญชวนเยาวชน พี่น้องโบสถ์มาเข้าค่ายมาเอาบรรยากาศนำกันนะคะ นี่คือน้ำเขื่อนของอำเภอสิรินธรซึ่งอยู่ในบ้านฝางเทิงของโบสถ์ฝางเทิงของเฮานะคะ เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางดีมากๆเลยนะคะ ที่แรกเขาก็กังวลได้ว่าสีเอาน้ำใสๆนะคะ เอาจังสี่กันแล้วการการเข้าข่ายครั้งนี้จะเป็นการเข้าข่ายอีดีอีดอเลยอ่ะเข้าข่ายอีดีอีดอจะ
ข้างนี้ ข้างนี้ใช่
เอ่อค่ายนี่นะสีใจประถุงร่องน้ำอาบเล่นอีปุ้งน้ำกันนะบาดนี่นะอ่ะแต่อาจารย์แนมไปทางคุณนะคะ ตอนเย็นเนี่ยแสงแดดอ่อนๆนี่สวยงามมาก ตอนเช้าสิเห็นเอ่อดวงอาทิตย์ขึ้นจากภูเขานะคะ นี่แหละค่ะเนี่ยน้ำเนี่ยอ่ะเดี๋ยวสิให้ย่างลงไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้ลูกหลานเฮาอาบน้ำก็บ่ต้องห่วงว่าต้องตกน้ำตกในแล้วค่ะเอาลงไปอ่ะลงอ่ะลงลงไปให้เบิ่งเด้อนี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะเนี่ยน้ำสะอาดใสสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มองเยาวชนจะลงไป เล่นน้ำได้ ขอบคุณพระเจ้านะคะ คิดว่าการเข้าค่ายในครั้งนี้ การเข้าค่ายในครั้งนี้ พี่น้องสิได้มีความสุขทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเด้ออยากจะเชิญชวนพี่น้องอีสานโซนสองของเฮาทุกๆคนนะคะ ให้ได้เห็นพื้นที่ในการจัดค่ายหรอวะ
โซนหนึ่งน้ำ โซนหนึ่งน้ำ
อ่าซ่อนเนื้อน้ำก็ได้นะคะม่วนอีดีม่วนขนาดม่วนแท้ๆได้การมาเข้าค่ายในครั้งนี้นี่นะคะบรรยากาศของการที่จัดค่ายก็ได้อยากให้ทุกท่านเห็น
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ รู้สึกดีมากค่ะอาจารย์ อยากให้ถึงค่ายเร็วๆ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ ว่าบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศหลักล้านเลยนะคะ
ผมผมไปนอนโรงเรียนแล้วบ่
ไม่อยากไปนอนโรงเรียนเลยค่ะ อยากจะมาอยู่ที่นี่ตลอดเลยตั้งแต่เริ่มค่ายจนถึงนอนแล้วก็จนถึงวันที่เราเล่นกองไฟกันเลยเนาะค่ะพี่
อีสานโซนสองยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วประเทศนะครับ มาที่นี่ รับประกันความปลอดภัยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันผมก็จะบอกแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ ในบริเวณนี้ผมก็จะเตรียมห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ให้นะครับ แล้วก็สำหรับการอาบน้ำก็ ลงอาบที่เขื่อน ถ้าใครอาบไม่ได้นะครับ ก็ไปอาบที่โบสถ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ
ไปใช้แบตเตอรี่นะคะ
โอเคครับ
เตรียมมาของใครของมันเลยนะคะ นี่จะเป็นการเข้าค่ายที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือการเข้าค่ายอีดีนะคะโมเมนไปเข้าค่ายในเมือง การเข้าค่ายมันต้องอยู่หน้าท่ามกลางธรรมชาติ แต่ว่าตรงนี้มันดีแห้งหลายคือมันติดแม่น้ำเฮาสิได้เด่นน้ำแบบสบายสบายในช่วงสงกรานต์นำนะ
อืม ครับนี่คือบรรยากาศของเขื่อนสิริธรนะครับ พี่น้องที่ สนใจอยากมาเข้าค่ายนะครับเชิญชวนทุกท่านเข้ามานะครับอยากให้ดูบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับที่นี่แล้วก็ดูที่ปกตินะครับสถานที่ตรงนี้ถ้าเป็นวันหยุดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะเต็มเลยนะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากเรามาเวลาวันจันทร์นะครับก็ยังมีเต็นท์อยู่แล้วก็มีรถอยู่หลายคันอยู่ที่นู่นนะครับก็เชิญชวนพี่น้องมานะครับสิ่งที่อยากให้จำไว้เวลาที่มานะครับเอาเต็นท์มาครับเราไม่มีที่นอนให้ท่านนะครับท่านจะต้องเตรียมเต็นท์มาครับดังนั้นเราจะให้นอนที่นี่นะครับกลางคืนเนี่ยครับดูดูดาวนะครับดาวเป็นเป็นล้านดวงนะครับดูข้างบนเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับเชิญชวนพี่น้องมานะครับผม
แล้วก็งบประมาณของเฮาก็ยังบ่ทันได้พอเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากจะสมทบในการจัดค่ายในครั้งนี้ค่ายครั้งนี้จะมีการรับบัพติศมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็เราจะเสริมสร้างฝ่ายร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เพื่อที่จะให้เยาวชนและผู้พี่น้องสมาชิกของเราออกไปในการทำงานรับใช้พระเจ้า ถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนขอเชิญนะคะส่งเงินเข้าบัญชีทางเฮรัญญิกอีสานโซนสองของเฮาได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
Today, a pleasure for me to present to you. We're going to have uh, Isan camp, Isan Zone two, two camp. So this is the place that we're going to come to enjoy. So if you have time, we, we want you to come and visit the place. This is the real place. You can swim, you can have fun there, and this area is the place for camping. But however, before we have this camp, so the camp is going to happen on April one to three. So now we still have a short with the budget. If anyone want to help us to donate the budget, please transfer the, the budget to our church account. So I will give you the church account, and we still need the budget for this camping. So we wish you to have a happy time and blessing when you give a donation for this camping. Thank you so much, and may God bless you. ครับ.